สำหรับใครที่กำลังมองหาน้องแมวน่ารักน่ากอด ขอแนะนำพันธุ์นี้เลยค่ะ พันธุ์ Ragdoll ดูสิคะ หน้าตาคุณหนูคุณหนู ชมพูชมพูไปหมด และรายละเอียดของสายพันธุ์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจนนะคะ มาจากฟาร์ม Chubby and Cozy Cattery ค่ะ ที่ฟาร์มนะคะจะมีสายพันธุ์หลายสายพันธุ์มากเลย แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตแนะนำสายพันธุ์หลักของทางฟาร์มก็คือสายพันธุ์ Ragdoll นะคะ นิสัยของสายพันธุ์นี้นะคะ ด้วยความที่เขาชื่อสายพันธุ์ว่า Ragdoll ซึ่งแปลว่าตุ๊กตาผ้า เขาก็จะสามารถแบบว่าอุ้มได้จับได้ แล้วก็อุ้มแล้วก็ทิ้งตัวอยู่กับเรานอนกอดได้สบายมากค่ะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่นิสัยอ่อนโยนมาก แล้วก็ติดเจ้าของ เวลาจะเดินไปไหนเขาก็จะเดินตามไปด้วยทุกที่ค่ะ ตื่นนอนก็คือจะมีเขาอยู่ข้างๆตลอดเลยเสน่ห์ของเขานอกจากลักษณะนิสัยที่อ่อนโยนและเข้ากับคนง่ายได้แล้วก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของน้องสายพันธุ์นี้ค่ะ ถ้าเกิดเราเห็นกันก็คือสายพันธุ์เนี้ยดวงตาเขาจะเป็นสีฟ้าทุกตัวเลย เพราะว่าน้องเขาเป็นสี point สี point ก็คือนอกจากตาฟ้าแล้วสีของเขาก็คือจะมีสีเข้มที่หู แล้วก็ในส่วนหางค่ะ ส่วนลำตัวก็จะเป็นสีที่อ่อนอ่อน drop ลงมานิดนึงอะค่ะ อันนี้ลักษณะเด่นๆของสายพันธุ์ Ragdoll นะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้ก็คือหัวกะโหลกเขาจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ก็คือส่วนนี้ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ก็คือต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งโปรไฟล์ด้านข้างของน้องอะค่ะ จะเป็น slightly curve ก็คือจะ curve ขึ้นเล็กน้อย ส่วนเซตหูก็จะอยู่ออกด้านข้างนิดนึง ถ้าเกิดดูด้านข้างวัดลากเส้นตามาก็จะเส้นตาก็จะเข้ามาในกรอบหูพอดีนะคะ ส่วนดวงตาของน้องบางคนอาจจะเข้าใจว่าดวงตาของ Ragdoll จะต้องเป็นดวงตาที่กลมโตอย่างเงี้ย อันนี้จะไม่ถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ แต่ว่าดวงตาที่ถูกต้องก็คือจะเป็นทรงรีนะคะ เป็นดวงตาที่เปิดกว้าง แล้วก็ตาจะต้องเป็นสีฟ้า ระดับความเข้มของของสีตาก็จะมีระดับหนึ่งถึงระดับที่หกอะค่ะหกก็คือเข้มที่สุดก็คือยิ่งเข้มก็คือจะยิ่งดีนะคะ เรื่องลำตัวนะคะน้องเขาก็จะเป็นพันธุ์ที่ลำตัวค่อนข้างใหญ่อะค่ะ แนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ลักษณะของส่วนหางก็คือต้องยาวเท่าลำตัวกรรมการเขาก็จะวัดเท่าอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาตรงช่วงไหล่ของน้องนะคะ เขาจะมีต้องมีสีตรงเนี้ยสีเข้มที่หู แล้วก็ที่หางเพราะว่าเป็นลักษณะ point ซึ่งจะ sensitive กับอุณหภูมินะคะ ยิ่งอุณหภูมิช่วงไหนต่ำก็คือช่วงหูกับช่วงหางเนี่ยค่ะ ต่ำก็คือจะยิ่งสีเข้มขึ้น ส่วนตัวก็จะเป็นอ่อน drop ลง แล้วก็ส่วนตรงเท้าก็คือจะเป็นขาวทั้งหมดเลยสำหรับสี bicolor สีตรงส่วนหน้าก็คือสำหรับสี bicolor ก็จะเป็นตัว V คว่ำลักษณะอย่างนี้ ถ้าเกิดยิ่งได้สีเป๊ะเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีสำหรับการประกวดนะคะ Ragdoll เอ่อหลักๆที่เราจะเห็นกันในประเทศไทยเยอะๆก็จะมีสี seal แล้วก็สี blue อันนี้คือเป็นสีนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็จะมี lilac สี red สี flame อะไรแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ที่ฟาร์มของเราจะเน้นเป็นสี seal กับสี blue เป็นหลัก อย่างน้องคนนี้ก็จะเป็น blue แต่เขาจะมี pattern ตรงนี้ที่เขาเรียกว่า link อะค่ะ หรือว่าเป็น tabby ก็คือแมวสลิด pattern slit ในสายพันธุ์ Ragdoll ค่ะ ส่วน pattern ที่จะพบกันได้บ่อยๆ ก็จะมี bicolor ก็คือจะเป็นแบบนี้กับแบบที่เป็น mitted ก็คือหน้าเขาจะเป็นสีดำหน่อยอะค่ะ การดูแลแมวสายพันธุ์ Ragdoll นะคะ ทางฟาร์มจะให้ความใส่ใจเรื่องขนเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าแมวพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ semi long hair ที่ต้องดูแลเรื่องขนเป็นพิเศษ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเส้นขนเขาอาจจะพันกันได้ แล้วสายพันธุ์ Ragdoll เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ขนค่อนข้างละเอียดอะค่ะ แปลว่าตรงปลายเขาจะทำให้เกิดปมกันได้เยอะ แล้วถ้าเกิดปมมันเป็นไปนานๆแล้วหมักหมมมันจะอาจจะเกิดเป็นเชื้อราได้ เพราะฉะนั้นทางฟาร์มก็เลยมักจะหวีขน ถ้าตัวไหนประกวดก็จะหวีขนทุกๆวัน ถ้าไม่ได้ประกวดก็อาจจะแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะดูแลเรื่องการอาบน้ำทุกๆ สามถึงสี่ อาทิตย์หนึ่งครั้งต่อหนึ่งครั้งค่ะ ทุกเพศทุกวัยเลย เพราะว่าเขาเป็นแมวที่เข้ากับคนได้ง่ายมากๆ แล้วก็อ่อนโยนมากๆอะค่ะ แต่ว่าอยากให้เสริมตรงที่ว่าให้มีเวลากับน้องเขามากนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นแมวที่ค่อนข้างจะติดเจ้าของ ถึงว่าถึงแม้ว่าคนจะไปทำงาน ในตอนกลางวันเนาะ ตอนเย็นก็อยากให้กลับมา แล้วก็มีเวลาอยู่กับเขาสักอย่างน้อยแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้เล่นกับเขาให้เขาได้ปลดปล่อย energy แล้วก็มี interaction กับเราอะค่ะ ราคาเริ่มต้นของที่ฟาร์มนะคะ เริ่มที่ สี่หมื่น บาท ไปถึงแสนกว่าๆค่ะ คือที่ฟาร์มจะแบ่งเกรดออกเป็น Pet Grade Breeding Grade แล้วก็ Show Grade นะคะ จริงๆ อย่างน้องแมวค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเขาเขาก็จะมีเรื่องอาหารแมวเป็นหลัก แล้วก็ทรายแมวเป็นหลัก ซึ่งอันเนี้ยแจนว่าน่าจะตกประมาณตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาท Ragdoll แจนก็จะแนะนำว่าให้เลี้ยงเขาในห้องแอร์นิดนึงเพื่อที่จะดูแลขนก็อาจจะมีเรื่องค่าไฟในส่วนนั้น แล้วก็เรื่องเอ่อวัคซีนประจำปี แล้วก็การตรวจเลือดประจำปี ก็คือน่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาท สามพัน แถวๆนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้มีเงินที่ spare เก็บไว้ขั้นต่ำ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยค่ะ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพเวลาน้องที่เขามีเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเราต้องมีพาไปหาหมอค่ะ บริการหลังการขายก็คือจริงๆแล้วทางเรารับปรึกษาการดูแลตลอดเวลาค่ะ ถ้าเกิดมีใครอยากสนใจจะไปประกวดก็คือทางเราก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีช่วยวางแผนการประกวดให้แล้วก็พาไปประกวดได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ฟาร์มเรา Chubby and Cozy Cattery นะคะทำด้วยใจจริงๆ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ Ragdoll อย่างตั้งใจจริงๆ ด้วยการที่เดินทางไปประกวดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอย่างคนนี้ก็มีไปประกวดถึงอเมริกามาแล้ว เพราะฉะนั้น อยากให้เห็นถึงความตั้งใจของฟาร์มเราจริงๆ แล้วก็ฝากติดตามฟาร์มของเราด้วยนะคะ Chubby and Cozy Cattery ค่ะ
เอาเป็นว่าใครสนใจน้องแมวสายพันธุ์นี้ก็ต้องรีบติดต่อฟาร์มนี้เลยนะคะ แอดมินเขากระซิบว่าน้องๆน่ารักมาก